A Universe Time สี่จุดสาม นะครับผมเป็นอัปเดตเล็กๆนะทุกคนเป็นการ buff แล้วก็ nerf แล้วก็เพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆเข้ามานะครับผมอันในส่วนแรก Winter Update ถูกลบออกไปแล้วนะ เราก็ไม่สามารถที่จะเล่นอีเวนต์คริสต์มาสได้แล้ว ซึ่งก็ไม่น่าเล่นอยู่แล้วนะสำหรับอีเวนต์คริสต์มาสเป็นอีเวนต์ที่โคตรห่วยที่สุดเลยสำหรับปีนี้นะครับผม เอ้ยปีที่แล้วดินะแล้วก็จะเป็น skin ใหม่นะครับผม Universal Skin อัตราในการออกน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นแหละ ส่วน skin รูปร่างหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม อ่า ก็เท่เอฟเฟกต์สวยดีนะ ส่วนถ้าโจมตีไม่รู้ว่ามันจะพอใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ The World OverHaeven ครับทุกคนจากที่เราจะสามารถปลดล็อก skill ได้แบบปกติ ตอนนี้เราต้องใช้ Mastery ในการปลดล็อก skill แล้วนะครับผม เลเวลของ Mastery ตอนนี้มีอยู่ที่หกเลเวลครับ ผมว่าหลังจากอัปเดตนี้นะ ตัวละครที่มันจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ มันก็จะต้องปลดล็อกเอ่อ Mystery Mastery ดิไม่ใช่ Mystery ปลดล็อก Mastery เพื่อปลดล็อก skill อีกทีหนึ่งนะครับผมทำให้ใช้เวลาในการทำแต่ละตัวเนี่ย เยอะมากยิ่งขึ้นนะ นี่ขนาด The World OverHaeven ธรรมดานะ มันยังต้องใช้ Mastery ในการปลดล็อก skill สอง skill ครับ ในส่วนของ Mastery Level ศูนย์ ไป Level หนึ่ง ครับ เราต้องใช้เป็น Sense Arm Mastery Level หนึ่ง มา Level สอง ครับ เราต้องใช้เป็น Sense Leg Level สอง มา Level สาม ใช้เป็น Sense Left Level สาม มา Level สี่ ใช้เป็น Sense Eye Level สี่ มา Level ห้า ใช้เป็น Sense Skull Level ห้า Level หก ใช้เป็น Sense Crop เหรอ มันจะเป็นเอ่อกระดูกรวมร่างกันนะครับผมต้องทำ quest ของเอ่อ ดี โฟร์ ซี Love Train ไหมเออทำ quest ของ ดี โฟร์ ซี Love Train ในคลิปไหนเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันผมเคยเอ่อสอนทำไว้อยู่นะครับผมก็จะปลดล็อก skill ทั้งหมดสอง skill นะ ก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไมนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของการ buff แล้วก็ nerf นะ ซึ่งผมก็ให้ Chat จี พี ที สรุปมาให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูแบบที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับผมนอกนั้นก็ปล่อยผ่านช่างแม่ง Shadow นะ เทพเงา I am Atomic สามารถถูกขัดได้ในช่วงวินาทีแรกของการโจมตีนะครับ ก็คล้ายๆกับเจ้าซูคุนะตอนกลางอาณาเขตเลยนะ ถ้าเราโดนตีหรือว่าโดน stun เนี่ยอาณาเขตก็จะหายไปนะ เหมือนแบบนั้นเลยนะครับผมสำหรับถ้า I am Atomic แล้วก็จะเป็นในส่วนของฮิโตะโมเดลนิกานะเกียร์ฟิฟื้ถ้า ultimate ของมันครับที่เป็นหมัดปืนยักษ์ทุกคนก็สามารถถูกขัดได้นะ เมื่อผู้ใช้ยังอยู่บนพื้นนะ ก็คือเราต้องลอยขึ้นฟ้าไปเท่านั้นนะครับผมจะไม่สามารถโดน stun ได้แล้ว แล้วก็ส่วนหลักๆเลยนะครับผมนั่นก็คือโกนโจรซานโตลูนนะทุกคนโกนโจรซานโตลูนถูก nerf นะครับผม ถูก nerf นะ Six Eye Mastery ปิดใช้งานอัตโนมัติถ้า mana ของเราต่ำกว่า ยี่สิบห้า mana ปกติเราใช้ mana ยี่สิบห้า mana ในการ Awakening นะครับผมแล้วก็สามารถ Awakening ได้ตลอดเลยนะ แต่ตอนนี้ครับ mana เหลือต่ำกว่า ยี่สิบห้า มึงก็ไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วไอ้น้อง <laughs> โคตร nerf เลยทุกคนสำหรับ Gojo ซาโตรุนะ แล้วก็จะมีในการลด damage นะครับผม Two Flow Kick ลด damage จาก สี่สิบห้า ไป สามสิบห้า Two Full Click Mastery นะทุกคนจาก damage เจ็ดสิบ ไป ห้าสิบ นะ โอ้โห โดน nerf หนักๆเลยครับสำหรับโกนโจรของเรา ปกติก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ นี่ทำให้ไม่ได้เล่นเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม อ่า Gojo โดน nerf ทุกคนลดดามงลด damage เพิ่ม mana ในการใช้ต่างๆ นานานะ นี่ก็คือในส่วนของการ buff การ nerf ที่ผมคิดว่าสำคัญนอกนั้นคนก็ไม่ค่อยน่าเล่นกันเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าคาอย่างนี้อาเกโร <laughs> ภาษาอังกฤษกูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการอัพ Mastery ของ The World Over Heaven กันดีกว่าครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ The World Over Heaven นะ เดี๋ยวเรามาทำ ดี โอ The World ด้วยกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมอย่างแรกเราต้องมี The World ก่อนเนาะส่วนวิธีการทำ The World ทุกคนเราต้องมี Shadow The World แล้วก็ The World Shard นะครับ The World Shard สามารถสุ่มได้จากตู้ตรงนี้เลยนะแล้วก็ Shadow The World เราก็สามารถ craft ได้เหมือนกันนะครับผมเราต้องใช้ธนูหนึ่งอันนะแล้วก็ Shadow The World Shard ซึ่งหาง่ายมากๆเลยนะเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของสีขาวส่วนธนูก็วิ่งเก็บได้ตาม map เลยนะครับผมมันจะมากับอุกกาบาตนะอ่าเราก็ craft มาครับ Shadow The World แล้วเราก็ craft เป็น The World ได้เลย โอเคสำหรับใครที่มี The World Over Heaven Shard ครับทุกคนเราก็สามารถ craft ตรงนี้ได้เลยนะอ่าใช้แค่สามชิ้นเท่านั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนเอ่อชั่วโมงนี้เป็น Star Platinum Requiem โอ้โหเราต้องมาทำ quest เอาครับ เราก็มารับ quest กับบาทหลวงพุชชี่เลยนะครับผม The World Over Heaven Quest โอ้ยอุกกาบาตตกนี่ทุกคนสามารถเก็บธนูได้เลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ว่าธนูหาได้จากไหนนะ เก็บ ธนูก็จะเข้ามาในตัวแบบนี้เลย เดี๋ยวเราผมขออนุญาตทำ quest ก่อนนะครับผม quest ง่ายๆมากเลยทุกคน quest แรกนะเราต้องใช้ Dio Bone ใส่ The World ครับ quest ที่สองเป็น Defeat Dio quest ที่สามก็จะเป็น Defeat Turk ยี่สิบ ตัวครับ ส่วน Dio Bone ก็ระหว่างที่เรา Defeat Turk ไปแล้วก็เปิดกล่องไปด้วยนะเพราะว่ามัน drop ค่อนข้างที่จะง่ายนะสำหรับ Dio Bone นะครับผม โอเค ได้มาแล้ว โอ้โห เปิดหลายกล่องมากกว่าจะได้นะ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับผม เราอย่าเพิ่งใช้ ดี โอ Bone ใส่ The World นะ ถ้าเราใช้ ดี โอ Bone ใส่ The World ตอนนี้ แล้วเราไปตี The World โดยที่เราไม่ใช้ The World ในการตี ดี โอ นะครับผม เราจะไม่ได้ The World Over Heaven ไม่งงใช่ไหม ถ้าเราใช้ ดี โอ Bone ใส่ The World ตอนนี้ครับ แล้ว quest สุดท้ายคือการ Defeat ดี โอ ครับทุกคน แล้วเราเอา ability แล้วเราเอา ability อื่นที่ไม่ใช่ The World ไป defeat ดี โอ ครับ เราจะไม่สามารถทำเป็น The World Over Heaven ได้ เราต้องรับ quest มาทำใหม่อีกรอบนึง ซึ่งก็ทำตามผมได้เลยนะ เราจะต้องเสก ดี โอ นะครับ ผมใช้ สองแสนห้าหมื่น ค่อนข้างที่จะแพง แพงมากๆในการเสกบอสแต่ละตัวนะ โอ้โห โดน roller coaster ไอ้สัตว์ มันก็แค่ ดี โอ ไม่ใช่เหรอ <laughs> เพื่อน โอเค <laughs> นี่กูกากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ในการ defeat บอสกังๆแต่ละตัว โอเค เราทำ quest ที่สองเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่เป็น The World ไปเลยครับ ใส่ The World มา แล้วก็ ดี โอ Bone ใส่ไป อ่าฮ่า เราก็จะได้เป็น The World Over Heaven เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เราต้องหาวัตถุดิบมาในการเอ่อ อัพ Mastery นะครับผมทั้งหมด หก Mastery ซึ่งวิธีการหาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะทุกคนก็สามารถหาได้จากการเปิดกล่องไปตีบอสเดียโบโลหรือว่าขุดทราย เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีในการขุดทรายนะครับผมส่วนวิธีในการเปิดกล่องก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับเปิดกล่องอะโอเค อู้ มืดมิดขุดเลย ได้มาเป็น อ๋อ ได้มาเป็นอะไรวะ เซนไอ อ่า เซนไอ เราต้องใช้อะไรในการอัพ mastery ขั้นแรกวะ ไม่ได้อะไร โอเค เดี๋ยวเราเก็บเซนไอไว้ครับ มันมีให้ขุดเยอะป่าวะ ได้อะไรไหม ไม่ได้ แล้วก็หมดแล้วเหรอ มีให้ขุดแค่นี้เองเหรอ อุ้ย นั่นไง น่าจะมีให้ขุดสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็รอมันรีใหม่นะ วิธีนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน นานมากๆเลย แนะนำให้เป็นการเปิดกล่องเอานะ อืม เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มสักครู่นะครับ แล้วเราก็มาใช้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นในการอัพ mastery ทีหลังเนาะ
Eighty minutes later.
ตอนนี้วัตถุดิบของผมก็เกือบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมขาดแค่ Saint Skull นะ ซึ่งเจ้า Saint Corpse ตัวนี้ครับทุกคนเราสามารถ craft ได้ตรงนี้เลยนะเอ่อไหนวะนี่เราต้องใช้ชิ้นส่วนของ ดี โฟร์ ซี Love Train นะครับทั้งหมด สี่ ชิ้นในการ craft เจ้า Saint Corpse ตัวนี้นะอ่าสามารถหาได้จากการสุ่มตู้ตรงนี้เลย แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เราสามารถที่จะทำ quest ได้เลยนะ เราต้องไปที่ น้ำตกตรงนี้นะครับผมแล้วไปพบกับเจ้าประธานาธิบดีฟันนี่วาเลนไทน์นะ โอเค ลองคุยดูครับ อ้าว ชิบหายแล้ว อันนี้ผมทำ quest ของมันอยู่แล้วนะทุกคนผมเลยไม่สามารถที่จะคุย quest เริ่มต้นใหม่ได้นะครับผมใครที่อยากได้เจ้า Saint Corpse เมื่อกี้นะ แล้วก็มาคุยกับฟันนี่วาเลนไทน์แล้วก็ทำ quest ที่มันให้ทำนะ ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าคลิปที่ผมสอนทำเจ้า ดี โฟร์ ซี Love Train คือคลิปไหนนะ ใครที่พอจำได้ก็เม้นบอกไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับผมแล้วแล้วก็เจ้า Saint Skull เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าวิธีหามันเนี่ยมันมีอยู่กี่วิธี แต่วิธีหลักๆเลยครับ นั่นก็คือตีเจ้าคิงคุริมัสึเดียบโลนะ มันจะมีโอกาส drop เป็น Saint Skull ซึ่งเดียบโลมันจะเกิดที่โคลอสเซียมนะครับผมทุกๆ สามสิบ นาทีขออนุญาตตีก่อน drop เป็นตัวแรกเลยไหมเพื่อน ไม่ต้องตีหลายตัว ได้มาเลยไหมอึ๊บโอ้ไม่ drop เลยว่ะ ก็ตีเสร็จแล้วครับ ให้ย้ายเซิร์ฟหาไปเรื่อยๆนะ ถ้าแช่อยู่เซิร์ฟเดิม มันใช้เวลานานเกินไป อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายเซิร์ฟเพื่อไปหา Saint Skull นะครับ
A few moments later.
โอ้ ได้มาแล้ว Saint Skull ตอนนี้เราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวัตถุดิบนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น The World เลยนะ The World Over Heaven โอ้โห ตีอยู่แค่ สาม ตัวเท่านั้นนะ ก็ drop มาเลยสำหรับ Saint Skull ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ drop ยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Saint Skull ผมว่า โอเค เราก็เบิกวัตถุดิบมาให้หมดเลยนะครับผม Saint เล็บ Saint Eye Saint Leg Saint Arm แล้วก็ Saint Corpse อ่า แล้วก็อย่างแรกที่เราต้องใช้เลยก็คือ Saint Arm ครับ ตอนนี้ Mastery ของเราก็เป็น Mastery Level หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อย ต่อมา Saint Leg ครับ Mastery Level สอง แล้วก็ Saint เล็บครับ Mastery Level สาม แล้วก็ Saint Eye ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด Saint Eye Mastery Level สี่ แล้วก็ Saint Skull ครับ Mastery Level ห้า และก็ Mastery Level สุดท้ายครับ Saint Cop โอ้โหแม่งน่ากลัวจัดเลยทุกคน โคตรน่ากลัวเลยครับ ใช้ไปเลย อุ้ย เรียบร้อยแล้วตอนนี้ Mastery ของเราก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำ The World Over Heaven ปลดล็อกทุก skill ค่อนข้างที่จะทำยากกว่าเดิมนะ คือถ้าเป็นตัวที่มันถูกเพิ่มเข้ามาใหม่อ่ะผมก็พอเข้าใจได้อยู่ แต่เป็น The World Over Heaven ตัวที่เก่าเก่า เพราะว่า Mastery แบบนี้มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ คือมันต้อง rework อ่ะ เออ ถ้ามัน rework The World Over Heaven เนี่ย มันยังพอเข้าใจได้นะครับผม คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่มาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย